คำสอนหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หนีทุกข์ ตอนที่สองเศษของกรรม ถ้าเราต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ การผิดศีลธรรมจะส่งผลให้ต้องตามใช้หนี้ทุกข์ใช้หนี้กรรม หรือรับโทษ เช่น ปาณาติบาตทำให้เราไม่สบาย หรือเจ็บป่วยทางกาย ถ้าหากเป็นโทษอทินนาทาน ไฟไหม้บ้านบ้าง ของหายบ้าง น้ำท่วมบ้าง ลมพัดบ้านบ้างให้ของเสียหาย นี่เป็นเศษของกรรม เราจะรับผลเมื่อเรากลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ถัดมาเป็นโทษ กาเมสุมิจฉาจาร เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ คนในปกครองว่ายาก สอนยาก ดื้อด้าน ข้อสังเกตคือใครมีลูกหลานว่ายาก หรือสอนยาก เป็นไปได้ว่าชาติก่อนเจ้าชู้มาก จริงๆเราอาจไม่ได้เจ้าชู้ แต่ด้วยความเป็นคนที่มีเมตตาสูง หรือเมตตาปราณีใช่ไหม ถัดมาถ้าเป็นเศษกรรมโทษว่าด้วยมุสาวาท ถ้าเราเกิดเป็นมนุษย์ แค่มนุษย์นะ มันลงอบายภูมิไม่ได้ แต่เมื่อเราพูดจริง ก็ไม่มีใครอยากจะฟัง หรือไม่น่าเชื่อถือ และเศษกรรมของสุราเมรัย ในสมัยใดที่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะเป็นโรคเส้นประสาทบ้าง แต่ก็ไม่ถึงกับบ้า แต่จะปวดหัวหนักหน่อย เป็นนั้นว่าถ้าเราเป็นโสดาบัน หรือว่าสกิทาคามี ก็ต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์รับเศษผลของกรรม แต่ถ้าหากว่ากำลังของเราไม่ถึงอรหัตตาผลก็ไม่เป็นไร หรือไม่ถึงอนาคามี ถ้าเป็นพระอนาคามี แล้วตายจากความเป็นคน ไปเกิดเป็นเทวดา หรือพรหมไม่ต้องกลับมาเกิดอีก เพียงแต่ต้องบำเพ็ญบารมี ตัดกิเลสบนนั้นให้ถึงอรหันต์แล้วไปนิพพาน จากหนังสือคำสอนหลวงพ่อวัดท่าสุง ห้าสิบเก้า หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หลวงพ่อพระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เมตตาเป็นธรรมทาน ขอบคุณ เฟซบุ๊ก เพจคำสอนหลวงพ่อพระราชพรหมยาน วัดจันทาราม หรือวัดท่าสุง จังหวัดอุทัยธานี แล้วกลับมาติดตามกันต่อในตอนที่สามต่อไป สาธุ สาธุ สาธุ